สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้อ้อมสิพามากิน ซุปหมากมี่นะคะ หรือว่าซุปขนุนนะคะ อ่าเป็น ขนุนที่ว่าอยู่ในกระป๋องนะคะซื้อมาแล้วเรามาต้มมา ใส่เนื้อปลานำนะคะ ใส่เนื้อปลา ใส่น้ำปลาร้าใส่ ปรุงรส ที่เราชอบนะคะ ตามใจชอบเราเนาะ ก็ขอฝากช่องอ้อมคนอีสาน in Greece ด้วยนะคะไปลงมือ มื้อนี้มีข้าวเหนียวมานำด้วยค่ะ เนี่ยค่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว นี่ค่ะ เดี๋ยวจกข้าวเหนียวก่อนได้ค่ะ จกข้าวเหนียวก่อน <laughs> มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากนำมามาค่ะ พากินซุปหมักหมี่ค่ะมื้อนี้ ซุปหมักหมี่แซ่บๆคุยแห้งก็บ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถาดปิว <laughs> เดี๋ยวถาดหล่น เปิดฝาของเขาไว้ นะคะ อืมแซ่บหลาย มันสินัวปลานำค่ะนัวปลาทูนะคะ เนี่ยค่ะ ให้พี่ให้น้องให้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะนี่ สีสันอาจจะมึง ออกดำๆคล้ำๆบ่รู้คือกันค่ะ ตำใส่ง่าขัวน้ำเด้อค่ะ ใส่ง่าขัวน้ำเด้อค่ะมันสิหอมมันสิหอมค่ะแซ่บ หอมแล้วก็แซ่บนะตุ๋ยข้าวใหญ่ๆเลยค่ะมา อืม ผักก็หลายอย่างอยู่ค่ะ อืม อืม มันก็ผักซี่ค่ะผักซี่ ม่วน อืม แซ่บสมอยากค่ะ คุยคำใหญ่ๆมันก่อนนะ ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆจะถามว่าเจ้าเฮ็ดอีหยัง <laughs> เอาเอาอีกภาพก่อน <laughs> เล่นอยู่ผู้เดียว อยากหัวเจ้าของ แซ่บอีหลีเด้อค่ะเนี่ย กินไปคุยไปนะคะ อืม คิดฮอดบ้านเลยเนาะ มาค่ะ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องนะคะคำใหญ่ๆไป ต้มหมากหมี่กับซัวสิเปื่อย <laughs> ถ่ากินข้าวจนเมื่อย <laughs> เดี๋ยวจะฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามา ชมคลิปมากดไลค์มากดติดตามให้นะคะ อ้อมอยากฝากไปถึงมาอ้อมอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ อาจจะซ่าแน่ อาจจะซ่าแน่ใจเย็นๆได้เด้อค่ะ บางที่ไปไหว้หลายก็บ่ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะใจเย็นๆเด้อ <laughs> บ่ลืมค่ะบ่ลืม อ่านคอมเมนต์ทุกคนค่ะ <laughs> เวลาก็คือเดินเร็วแท้ <laughs> หิวข้าว <laughs> ซื้อมา ซื้อเอ่อ ขนุนกระป๋องมาไว้ตั้ง เป็นปีแล้วค่ะลืมกิน หอมงาขั่ว นัวเนื้อปลาทูนะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าปลาร้าหอมๆแซ่บๆ เวลาบ่เคยถ่าไผอีหลีตัวนี้ อ่ะ คำใหญ่ๆค่ะ ใหญ่หลายเข้าปากสิบ่ล้ม <laughs> กินพอดำพอดีในท้องจ้ะ คิดฮอดอยู่บ้านเด้ คิดฮอดทางบ้านอีสานเด้ กินข้าว นั่งร่วมวงกันเนาะค่ะ ปูสาดแล้วนั่งอ้อมวงกันไหม เอาแนวกินไว้ตรงกลาง แซ่บ ตะกี้ก็นั่งพับเพียบเลยค่ะแต่หน่อยๆ <laughs> ใหญ่มานั่งขัดสมาธิ <laughs> ตั้งแต่น้อยๆ <laughs> พ่อแม่ให้นั่งพับเพียบกินข้าวเนาะค่ะ มันก็ปวดขาเนาะ <laughs> มันปวดขามันก็ขยับไปขยับมาก็มานั่งขัดสมาธิ <laughs> นั่งขัดสมาธิพ่อก็หายแล้วไป <laughs> ผักซี่เนี่ยซื้ออยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ จักสิเว้าหยังให้ฟังค่ะเว้าบ่ออก คิดบ่ทัน <laughs> ซุปบักมี่นี่หลายๆเด้อค่ะเนี่ยกินบ่หมดเด้ผู้เดียวเนี่ย เดี๋ยวที่เหลือก็สิเอาใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินอีก กินเทื่อเดียวกินบ่หมดหรอกค่ะมันหลาย เอามากินสู้พี่สู้น้องกินค่ะเนี่ย มากินนำกันค่ะ ซุปบักมี่ คำสุดท้ายค่ะ <coughs> คำสุดท้ายให้พี่ให้น้องนำกัน มากินนำกันค่ะ สิบกว่านาทีแล้วพอแค่นี้เนาะ <laughs> จบคลิปแล้วอ้อมก็จะกินต่อ <laughs> ในคลิปเอาแค่นี้เนาะ <laughs> ขอลาพี่ลาน้องไปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยว ติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าสิพามากินอีหยังหรือสิพาไปไสอยู่บ่นะคะสำหรับมื้อนี้ ก็ขอขอบคุณ ทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ